ขอเลือกใช้ชีวิตกับสาวนอกวงการ ภรรยาตัวจริงจั๊ด ธีมะ ผู้ประกาศข่าวดังช่องวัน ถือฤกษ์งามยามดีเมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายนที่ผ่านมา สละโสดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับพิธีกรหนุ่มฝีปากกล้า จั๊ด ธีมะ กาญจนไพริน ได้ควงแฟนสาวนอกวงการคนสวยจัดงานฉลองมงคลสมรสที่โรงแรมโซฟิเทลแบงคอก โดยบรรยากาศในวันแห่งความสุขนั้นอบอวลไปด้วยความรัก ท่ามกลางครอบครัวทั้งสองฝ่ายและเพื่อนๆทั้งในและนอกวงการบันเทิงเข้าร่วมแสดงความยินดีเป็นจำนวนมากสำหรับจั๊ด ธีมะเกิดเมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2525 ที่ย่านพรานนกเขตบางกอกน้อย จบการศึกษาจากโรงเรียนมารดานุเคราะห์ โรงเรียนโฆสิตสโมสร โรงเรียนทวีทาภิเษก โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาศิลป์ภาษาฝรั่งเศส และคณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เอกสื่อสารการแสดง เป็นดีเจพิธีกรรายการโทรทัศน์และนักแสดงชาวไทย โด่งดังจากตำแหน่งพิธีกรข่าวช่องวัน 31 โดยยึดหลักการทำงาน เล่าเรื่องยากให้เข้าใจง่าย เล่าเรื่องง่ายให้มีมุมคิด ละเรื่องไกลชีวิตให้ใกล้ตัว เรื่องชั่วต้องโจมตี เรื่องคนดีต้องสรรเสริญ แรกเริ่มชื่อเสียงของเขาเป็นที่รู้จักจากการวิพากษ์วิจารณ์การบริหารจัดการน้ำท่วมของรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ แต่ด้วยเอกลักษณ์การนำเสนออย่างตรงไปตรงมาทำให้มีอันต้องถูกปลดออกจากรายการ ต่อมาด้วยความสามารถอย่างหาตัวจับได้ยาก จึงได้รับการทาบทามให้มาเป็นผู้ดำเนินรายการฟ้าทลายโจร ควบคู่กับรายการเศรษฐกิจเศรษฐกร ทางช่องวันฟ้าใหม่ เดือนมิถุนายน 2559 จั๊ดเป็นผู้ช่วยฟื้นฟูรายการข่าวภาคเช้าทางช่องวัน 31 ในชื่อรายการตื่นแต่เช้า เป็นพิธีกรคู่กับเอกพรศรีสุขทวีรัตน์ ต่อมารายการได้เปลี่ยนชื่อเป็นข่าวเช้าช่องวัน และยังได้จัดรายการข่าวเย็นร่วมกับพีรวัตร อัดนาค รวมไปถึงผู้ประกาศเพียงคนเดียวในข่าววันศุกร์ และในปีพุทธศักราช 2560 ธีมะได้เข้าร่วมเป็นพิธีกรรายการข่าวจัดรายการร่วมกับเอกพรศรีสุขทวีรัตน์ และพิชาพัฒน์รัตนกุลเสรีเริงฤทธิ์ นอกจากนี้ด้านผลงานโทรทัศน์ จั๊ดเคยแสดงละครเรื่องชายไม่จริงหญิงแท้ ล่า และสุภาพบุรุษมงกุฎเพชร ในบทดารารับเชิญ และภาพยนตร์ล่าสุดเรื่อง รักสุด ปี 2555 อย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าการนำเสนอข่าวของจั๊ดที่กลายเป็นประเด็นร้อนแรงจะมีนัยยะหรือเป็นเพราะเหตุใดคงไม่มีใครทราบได้ดีไปกว่าเจ้าตัว แต่ผลงานของชายผู้หนึ่งที่ประสบความสำเร็จในเส้นทางของสื่อมวลชน ก็ถือว่าควรนำมาเป็นแบบอย่าง พร้อมกับความผิดพลาดที่ควรนำมาเรียนรู้เพื่อใช้เป็นบทเรียนต่อไป